สนับสนุนโดย Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกตลอด 24 ชั่วโมง เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น ไม่ว่าจะเป็นราคาไทยหรือราคา ID ต่างประเทศ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับทุกคน และอย่าลืมกดติดตามเพจ Golden เติมเกม เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆ หรือโปรโมชั่นใหม่ๆของทางร้าน และก็ที่สำคัญทาง Golden เติมเกมเขาได้รับเติมเกมอื่นอีกมากมายเลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็แอดไลน์ไปที่ Golden เติมเกมได้เลยนะครับ แนะนำใส่แอดนำหน้าด้วยนะทุกคน ไม่งั้นจะหาไม่เจอนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PUBG Mobile เช่นเคยนะครับทุกคนคลิปนี้นะครับก็จะมายิงคูณ2ให้ดูนะครับมีคนขอเข้ามานะครับมีน้องคนหนึ่งเขาขอเข้ามาให้ผมเนี่ยยิงสเปรย์คูณ2ทำคลิปยิงสเปรย์คูณ2ให้ดูหน่อยนะครับอยากเห็นว่าจะนิ่งแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวจะยิงให้ดูในคลิปนี้นะครับจริงๆอยากจะเล่นให้ดูนะครับแต่ว่า ก็คือเวลาผมมันน้อยนะครับผมทำหลายอย่างเนาะเดี๋ยวยิงให้ดูในห้องซ้อมแล้วกันก็ดูนะครับว่ามันจะนิ่งแค่ไหนนะครับแล้วก็ถ้าอยากได้โค้ดยังไงก็ทักมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะลองยิงคูณ2ให้ดูนะครับว่ามันจะนิ่งแค่ไหนนะครับทุกคนส่วนมากเวลาผมยิงนะครับผมจะเป็นคนที่ชอบนั่งยิงแล้วก็นอนยิงนะครับผมจะไม่ค่อยยืนยิงแบบเนี้ยคือยืนยิงแบบเนี้ยผมจะนั่งแบบนี้นะครับโอเคนะครับเมื่อกี้ไปปรับภาพมานะครับภาพมันดูมืดๆไปนะครับก็เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะครับผมจะนั่งยิงประมาณนี้นะครับเวลาผมยิงนะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับทุกคนจริงๆผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ยิงนิ่งอะไรมากมายนะครับแต่ว่า ก็คุมง่ายนะครับความไวผมมันคุมง่ายมันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับทำให้ทุกคนที่เอาไปเนี่ยเล่นง่ายแล้วก็คุมง่ายมากขึ้นนะครับไม่ทำให้เราแบบเก่งเวลาที่เราคุมปืนไม่ทำให้เราปวดนิ้วปวดมือนะครับก็ถ้าใครอยากได้ก็ลองทักมาเอาไปลองดูนะครับคูณ2จริงๆถ้าทำให้มันนิ่งกว่านี้ได้ไหมมันทำได้นะครับทำได้แต่ว่าความไวที่ผมปรับไว้นะครับผมปรับเพื่อใช้งานกับหลายๆคนนะครับจริงๆผมจะตั้งให้ตัวเองมันยิงนิ่งกว่านี้ผมก็ทำได้นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดผมตั้งไปแล้วคนอื่นเอาไปแล้วมันเกิดแบบไม่นิ่งอะไรแบบเนี้ยคือมันบางทีมันต้องเอาใจส่วนใหญ่นะครับมันต้องเอาส่วนรวมเนาะผมตั้งส่วนมากผมจะตั้งเอาใจคนอื่นด้วยนะครับไม่ได้ตั้งให้เล่นได้แค่ตัวเองนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองทักเพจมาเลยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้แหละนะครับยิงคูณ2ให้ดูนะครับสำหรับคนที่ขอมาถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ